สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Zoom ในการเข้าร่วมประชุมนะครับ เริ่มต้นให้เราคลิกโปรแกรม Zoom เลือกคำว่า Join เสร็จแล้วให้พิมพ์ ID ห้องเข้าไปครับ เปลี่ยนชื่อครับ ให้ใส่ชื่อของเราเข้าไป เสร็จแล้วส่วนเมนูด้านล่าง 2 ตัวนี้คือ อันที่ 1 คือบอกว่าไม่มีการเชื่อมต่อไมโครโฟน อันที่ 2 คือให้ทำการปิดกล้อง ในส่วนนี้ขอเลือกเป็นไม่เปิดกล้องก่อนนะครับ เสร็จแล้วเลือกคำว่า Join เมื่อเราเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการปิดไมค์นะครับ ในส่วนของท่านที่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อด้วยวิธีการคลิกคำว่า Participant เลือกที่หลังชื่อตัวเองคำว่า More เลือกคำว่า Rename เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับสำหรับท่านที่ลืมตั้งชื่อตอนเข้ามานะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มโอเคนะครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเข้าร่วมประชุม หลังจากนั้นให้ทุกท่านเปิดกล้องเพื่อเข้าร่วมประชุมต่อไปครับ